จังหวะนี้บอลกระชอกมาเข้าขวาปั่นนิ่มนิ่ม
El contragolpe fue perfecto.
มาอีกจังหวะหนึ่งเปเป้แทงมาที่มาคาแรดฟอร์ดยึกยักเข้าขวาปั่นนิ่มนิ่ม ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาเล่นลงแรงแต่ไม่ speed ทั้งเกมนะ มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วทุกคนคิดว่าผมจะไหวหรือเปล่าก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แผนที่จะเอาไปเล่นวันนี้ก็คือแผน 442 นะ แต่ผมปรับ CMF ตัวหนึ่งมันก็เลยเป็น 4132 นะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ อาจจะไม่เห็นก็ได้ เพราะจอของผมมันใหญ่ไปนิดนึงนะ ก็ไปดูกันเลยว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ ไม่ speed ทั้งเกมเลยนะ ก็มาดูกันเลยครับ ทุกคนคิดว่าผมจะไหวหรือเปล่า ก็มาดูกันเลย ผมก็เอาแผนอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ลองมาเล่นดูว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ ดูนะ นี่ไงกิ๊กหมุนหมุนหมุนโดนปัก หมุนอีก หมุนอีก นี่ไงล่ะ บอลมาที่เบเลล่า เบเลล่าลากอย่างส่งมาที่แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายยังครึ่งอยู่เห็นไหมผมจะไม่ speed เลยนะ ยึกยักยึกยักเข้ากลางมากิ๊กกิ๊กทำไงกิ๊กทำไงซ้ายขวาไม่ว่าง ปัดเข้ามาที่กลาง นี่ไงนะผมจะเล่นสูตรวนไปวนมานะ แต่ไม่ใช่ว่าต่อบอลอยู่แดนหลังอย่างเดียวนะ ผมจะเล่นแบบนี้นะ อันนี้เป็น speed เล็กๆน้อยๆสำหรับยิงโอ้โหบอลกระชอกมาลูกนี้โค้งๆนิ่มนิ่ม กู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  นำไปแล้ว1-0นะครับ โอ้โหเขาไม่ให้ดูด้วยเลย ก็ อยู่เฉยๆก็นำนะทุกคน
Qué bárbaro, qué fenómeno de futbolista.
แต่มันจะเป็น speed บางครั้งนะ
Ese olfato, esa intuición, el oportunismo,
ผมอาจจะเผลอ กดก็ได้ นี่ไม่ speed ผมก็วนแบบนี้
son solo algunas de sus tantas virtudes.
ก็ผ่านง่ายๆแบบนี้เลยนะ
Un comienzo
ก็
fantástico de la mano de un jugador
ถ้าทุกคนจะเล่นแบบนี้ ทุกคนต้องใจเย็นมากๆอย่างเช่นผมเป็นคนใจเย็นก็โอ้โหติดเลย
justamente fantástico.
ดูนะปึ๊บหาตัวไหน บ้างแล้วก็ส่ง
La defensa marcó mal y el arquero dio un rebote inoportuno.
ตัวไหน ไม่ว่างเราก็ไม่ส่งนะแบบนี้ออกมาซ้ายปึ๊บ
Una cadena de errores que termina costando el
แบบนี้กิ๊กไม่ว่างก็ขึ้นมากลาง แล้วก็ไม่ว่างเราก็หักขึ้นมาแบบนี้ ก็คอย เล่นขึ้นไปโอ้โหจังหวะ
Con muy buen ritmo,
นี้
pero todavía falta mucho.
เปิดเข้าไปลูกนี้โคก ออกหลังไป น่าจะเป็นผมได้เต็มมุม นะลูกเมื่อกี้ ก็ลองดูทุกคนว่าจะไม่ speed ทั้งเกมว่ามันจะชนะหรือเปล่านะ
A ese centro
เปิดมาลูกนี้แบ็ค แฮม
en una acción de mucho peligro.
ดูจังหวะนี้เขาสวนแล้วกุติไปแล้วกุติแทงมาที่โอ้โห
Ahora todos a correr para atrás.
โอซิม เฮนไม่ได้ก็ โดนตัดอีกแล้วโดนโอ้โหไปแล้ว เดลิก ชิวๆลูกนี้ มาที่แบ็กซ้ายโอ้โหโดนชนครั้ง หนึ่ง
Qué bien habían armado el contragolpe,
โอ้โหโดนตัดแล้วลูกนี้
pero qué bien.
สวยแล้วไงกุติแทงมาที่โอซิมเฮนปาด
Lamentablemente, la indecisión en el último momento.
เข้ามานี่มานิ่มนิ่มโอ้โห อะไรวะเนี่ย โดนยิงจนได้ด้วยความผิดพลาดของตัวเองนะ
La gloria es toda suya.
ก็ไม่เป็นไร
Se encuentra con el empate y ahora
ผมก็ไม่ speed อยู่ดีนะดูนะโรดี้
quiere ganarlo.
มาที่แบ็คขวา โดนแย่มา
Leyeron bien la jugada.
ก็ส
Intuyeron que el rival
วนแต่ speed ไม่ได้เข้า
podía equivocarse si lo presionaba.
กลางมาเอ็มบัปเป้เอ็ม บัปเป้หมุนหมุนหมุนแทงมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดครึ่งเข้าขวาปั่นโค้งนิ่มนิ่ม
Y después el contragolpe fue perfecto.
Golazo, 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 golazo.
เป็นไงล่ะ ครับไม่ speed แล้วก็สามารถเข้าไปทำสกอร์ได้อยู่ดีนะทุกคนนะก็2-1แล้ว
Arma definición.
ก็ตอนนี้ก็เวลาที่
¡Viva el fútbol!
32 นาทีนะก็ไม่รู้ว่าผมจะโดนยิงเมื่อไหร่นะเพราะเขา speed ได้นะแต่ผมไม่
Y con ese gol
speed นะ
recupera la ventaja.
มาอีกแล้วก็ชนไว้ลูกนี้จังหวะนี้ก็สวนแล้วยิกสวนแต่
Estaba presionado, giró, enganchó, escapó
ไม่ได้นะ เพราะผม ไม่ speed นะก็คืนมา
y marcó un verdadero golazo.
เล่นง่ายๆแบบ
Puso bien el cuerpo y aguantó el forcejeo
นี้นะ แต่ผมจะไม่แบบส่ง
sin perder el equilibrio antes de sacar el remate.
คืนหลัง อะไรแบบนี้เล่นแบบ น่าเกลียดผมแมวนะผมจะหมุนอยู่ อย่างนี้เลย
Hicieron el gol necesario para ponerse en ventaja y para poder serenarse.
ก็พาหมุนอยู่อย่าง นี้แหละถ้า ไล่ได้ก็ไล่นะ ไล่ไม่ได้ผมก็จะหลอกไปแบบ นี้
La juega hacia adelante.
มาที่แรดฟอร์ดก็แทงออก มาแบ็คแฮ
Decide abrirla por la derecha.
มก็ให้มาลูกนี้ก็เปิดของโค้งมาลูกนี้ก็โค้ง
Albert Ferrer, allí la recibe. Enorme cabezazo.
ซ้ำโอ้ไม่โดน
Despeja el peligro, al menos por ahora.
โค้ง ไปโอซิเมน อยู่บอลอยู่ที่โรดี้เหมือนเดิม
Rodri.
มาที่ เบเลล่าก็พาหมุนเป็นหนึ่งครั้งโอ้โหใครอยากหมุนเป็นก็ไปดูคลิปผมได้นะผมสอนไปแล้วนะหมุนนะ
Rodri.
ก็ถ้าอยากให้สอนอีกก็
Rodri.
สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับ
Varela.
ก็ดูจังหวะนี้
Jordi Alba.
ดูนะเขายังไม่ได้บอลเลยก็จน หมดครึ่งเวลานะทุกคน
Mira el reloj que marca, amigos del fútbol, que se ha terminado la primera mitad.
ดูนะเปอร์เซ็นต์การครองบอลของ ผม
Hemos visto un primer tiempo muy interesante, muy atrapante, con 3 goles y una ventaja mínima.
79% ต่อ 21% นะ ถือว่า แตกต่าง กันมากเลยนะทุกคน
Veremos qué pasa en la segunda parte.
ก็ผมไม่ได้ถ่วงเวลานะทุกคน ก็
Creo que la palabra que mejor
เห็นกันอยู่นะผมไม่ได้ ต่ออยู่หน้าประตู
describe a esta primera mitad es impredecible.
ต่อไปต่อ มาแบบน่าเกลียดนะ
Si bien el equipo se fue al descanso ganando, no hubo
ผมก็แค่
una diferencia abrumadora, mucho menos.
ครองบอลไปครองบอลมา อยู่แบบนี้แต่
Fue todo bastante equilibrado.
ไม่ได้เล่นน่าเกลียดขนาดนั้นนะ ดูนะปึ๊บ
Un solo gol de diferencia.
มาให้ได้แล้วก็ให้
El marcador está 2-1. A ver qué pasa en la parte final.
ทำหน้า ทำเฉยผมยังไม่ได้บอลเลย
Acomódense en el sillón y no se muevan de allí, porque el segundo tiempo ya está en marcha.
นี่แหละทุกคน ก็คือ การ เล่นทั้งเกม แต่ไม่ speed นะ ก็จะโดนยิงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็เขาก็เปิดมาย่อยๆมาลูกนี้ก็โขก ไว้ได้
No, muy flojo el pase.
โขกไว้ได้ก็แรดฟอร์ดมาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมวนหนึ่งครั้ง
Beckham.
จ่ายเข้ากลาง จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้
El que recibe es Mbappé.
เอ็มบัปเป้ออกที่ กราบซ้าย
La abre hacia la izquierda, buen pase.
ชิปมาลูก นี้ก็โขก
El centro que viene pasado. Buen despeje, estuvo rápido y atento.
เกือบไปแล้วลูก นี้ เดลิก โดนแย่ง มาเขาจะสวนคืนแล้ว เขาจะสวนคืน แล้วเขาจะ
Se lanzan con todo en la contra. Pase hueco.
มาแล้วชน ชนเบลลิง แฮม
Lo cortan justo. Si superaba el marcador, quedaba solo en el área.
เราโค ออกมา คือดาดเราต้องออกมาก่อนแล้วก็หมุนแบบนี้ขึ้น สวย
Varela.
ออกข้างไป ไปที่วันทู แล้วก็เปิดออกไป ที่ริมเส้นปีกซ้าย
Abre juego por la izquierda.
หมุนมาก่อน
Recibe en zona peligrosa.
รอเพื่อนเติม
¡Qué calidad!
เติมแล้วก็คอร์ดเข้ามาลูกนี้โคก
Me parece que quiere enganchar por adentro. Ahí va el balón.
เซฟได้ยังไงลูกนี้ เปิดมาอีก โอ้โห โดนแบ็คแฮมกวาด ไม่ทันเบคแฮมเร็ว แต่ดักไม่โดนอีก
El pase no prospera.
คืนมาลูกนี้ก็
Tan imprecisos hoy.
สบายฮะ เป็นฝั่งของผมได้บอลนะ ก็นี่แหละ นี่ไงล่ะ
Araujo.
จะเข้ามาก็ยากนะ เพราะผม เป็นคนครองบอลที่
Filtra la carrera.
เหนียวแน่น พูดยังไม่ขาดคำบอกซะแล้ว นี่เขาทุ่มบอล ดักดีแบ็คแฮม ดักดี
La tira larga cerca del área.
เบลล่าโอ้ โห ดักไม่โดนอีก เอาเขาหันหลังส่งแล้วก็
Pelota hacia arriba. Sané.
โอ้เขายังได้เฉยเลย ลูกนี้
Intenta un pase al vacío.
โอ้โหเถนไปแล้ว โอ้โห น่ากลัวมากลูกนี้เปิดมาโคก
Travesaño, travesaño, travesaño.
ชนคาน
El arquero ya está vencido.
เกือบไปแล้ว เตะออกไปนี่มา
Una gran frustración para el jugador.
เกือบโดนลงโทษนะครับเมื่อกี้
Es obvio que vio el espacio para patear.
นี้ ก็ไป เล่นต่อ
Sabemos que no era sencillo anotar de esa distancia.
73 นาทีแล้ว ก็ให้มาที่ปีกขวา ก็ขึ้น
Beckham.
โรดิโอย้ายออกไปที่ฝั่งซ้าย ก็เข้ากลางมา
Varela.
เข้ากลางมาแล้วก็ยึกยักก่อน ถ้าเขาไม่เข้าเราก็ ค่อยๆเซตขึ้นไป เพราะว่าเรา speed ไม่ได้ ก็ให้ไป
Jordi Alba.
ตบเข้ามากลาง เบาเกิน ไป
Está atento y corta.
ยังดักได้ อยู่
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ให้ มาที่เพเรล่า เพเร ล่ายัดเข้ามากลาง
Qué buena pelota le pusieron.
หมุนไปหนึ่งที ปะเป้แทง
Linda pelota, qué bien la vio.
มาลูกนี้ล้ำหน้าแหละครับ
Varela quedó enganchado. Offside.
โอ้ล้ำโอ้ล้ำนิด
Al ver que el equipo rival no te lastima, a veces te tentás en arriesgar de más.
เดียว ทำตัว บนนะเมื่อกี้นี้
Pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota.
ล้ำน่าจะล้ำเทน ก็ไปดอลลาร์มาเปิดมา ก็โขกไป
Gana la pelota con oficio.
ก็เอ็มบัปเป้ก็โขกมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดยึกยึกยักหมุนหนึ่งทีทำไงส่งมาให้เพื่อนตัดเข้ามาหนึ่ง
Está habilitado.
สองเพเรล่าปั่นซ้าย เบาเกิน ไป
Y se luce el uno con esta tajada.
กดทุ่มมาลูกนี้ก็ โขกไปให้เพื่อน
Varela no lo puede creer.
ก็โขกอีกหนึ่ง
Remate fue soberbio, pero lo del arquero es para aplaudir de pie.
ครั้ง กี้ก็ได้บอล อีกโอ้โหส่งอะไรเนี่ย
Pone bien el cuerpo, lindo y se lleva la pelota.
ไป แล้วซาเน่ยึกยัก ไม่ส่งมาที่กุติ กุติส่งมาที่นี่มา ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ